เป็นมหากฐินนะคะ ให้ว่าเป็นบุญใหญ่มื้อนี้ก็ได้อีแม่มามื้อนี้ห่อข้าวต้ม มี แม่ข้ามหมากใหญ่พร้อมกับแม่จอยกับแม่หยังก็แม่ แม่แดง
แม่แล
แม่แหล่ครับ สาว
แม่
ค่ะ
แหล่ครับสาวแหล่
แดงแม่แหล่ <laughs> สามสาวพร้อมกับแม่ประไพกำลังห่อข้าวต้มเลยค่ะเนี่ย
ครับ ครับผม
<laughs> อ่า อ่าผู้ติดตามอยู่ทางไกลทางไกลนะคะอ่าเพิ่นบ่ได้มาส่งใจมาพร้อมกับแม่ครูให้กำลังแรงใจ เอฟ ซี สุผู้สุคนเป็นตัวแทนขององค์ปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮานะคะได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันไปเรื่อยๆนะคะให้ว่าว่างานกาสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรเจ้าย่าเก้าเศียรนะคะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ ถวายหรือว่าเบิกเนตรวังวันที่ยี่สิบแปดนะคะเพิ่งจะ เสร็จสิ้นไปเมื่อวานเมื่อก่อนแม่ครูก็ นำทีมหมอลำนะคะอาจารย์สาธิตทองจันทร์พร้อมกับอาจารย์สมจิตบัวทองค่ะไปที่วัดแก้วสว่างนะคะแก้วสว่าง อำเภอกุดจับนะคะตำบลนายุ่งค่ะแม่ครูก็ ถือว่า ได้ไปร่วมนะคะร่วมพิธีต่างๆที่ได้ รำถวายองค์ปู่องค์ย่าเรียบร้อยแต่สำหรับมื้ออื่นอย่าลืมนะคะไปพบพ่อกันนะคะอาจารย์สมจิตบ่อทองกับมาเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นเด้อเพิ่นมาร่วมแห่กฐินนะคะที่วัดป่าศาสนุบุญวรารามพร้อมกับกองยาวนะคะค่ะมีรายชื่อรายเสียงพร้อมกับแม่เตียงแม่แดงแล้วก็ แม่แดงแม่หยังก่อนแม่แม่มาดามหวก
มาดามหัว
<laughs> มีมาดามหวกพร้อมนะคะเพิ่นก็
ครับแล้วก็
อ่า
หมู่บ้านนี่เนาะครับหมู่บ้านก็มีหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญกันมา
ค่ะแม่นหมู่บ้านนี่ก็มีคุณชาติสุดท้ายนะคะ
ครับ
ชาติสุดท้ายนะคะเพิ่นก็ฝากทางแอดยิมมานะคะร่วมบุญใส่กฐินเดี๋ยวแม่ครูสิร่วมยอดให้เด้อค่ะเรื่องมื้ออื่นเด้อ
ครับผม ครับผม
รอยอดรุ่นยอดกฐินงามๆนะคะมื้ออื่นพร้อมกับคุณพัฒนานะคะวัฒนาค่ะคุณวัฒนานะคะพร้อมกับคุณแม่นวรัตน์นะคะที่เพิ่นร่วมบุญมาบ่ได้ค่ะ
เที่ยว มันโกงมันเสร็จได้มาทะเบียน ครับสาธุสาธุครับ
หลายผู้หลายคนนะคะเอาซื้อมาเดี๋ยวอ่านให้เพิ่นจักหน่อยไล่ซื้อนะคะ
ครับ
อ่าคือนายประพันธ์จันทานางหลอดหน้าสุรินะคะร่วมบุญกฐินพร้อมกับนสเยาวลักษณ์ขอบแก้วนะคะฝากมาทางนางน้อย
สาธุสาธุ
นางสาวหนูอ่อน โคตรพงนะคะพร้อมกับนางสาวสาวินีวาปีสิรินายวิรัตสารผลพร้อมกับนางอรดีสารผลผลเนาะค่ะพร้อมครอบครัวค่ะเพิ่นร่วมกฐิน ค่ะ อันนี้ก็ เพิ่นผ่านมาทางยิ้มนะคะค่ะนางพรพิมลจูนจันโทนางพัชรีนะคะและก็นางชาลินี
ครับ
นางมณีรัตน์นะคะจันทองนางสุพัฒน์พร้อมกับ นางวิไลวรรณแสงรักนางเพ็ญประภาชวนพิษสุรีนางผัดนาเวียงนะคะพร้อม หลายผู้หลายคนอันนี้ของแตงโมบ่
ครับสาธุสาธุครับ
ค่ะ สาธุได้บุญนำกันเด้อค่ะเด้อเงินทุกบาททุกสตางค์แม่ครูค่ะ เอมมี่ก็ฝากมานะคะคุณเอมมี่นะคะจากต่างประเทศค่ะนางสาวพรพิมล นาสุริวงศ์นะคะนางละมุนอุบลชัยพร้อมกับคุณสนิบ่หรือนายสุชาตินะคะอยู่ศูนย์พร้อมกับนาง นางสาวชายานันท์นางทองอินวรนาม นางสมหวังพร้อมกับ นางอัมพรนะคะนางอัมพรนางสุจินดานายปรีดาศรีสะโคตรและก็นายเดชา มิตราวงศ์นางสาวประเสริฐพลไร่นะคะอ่ามีรายชื่อรายเสียงเรียบร้อยนะคะแล้วก็ ปัจจุปัจจัยเนาะค่ะร่วมบุญกฐินนำกัน แม่ครูก็สิได้นำไปถวายทอดถวายมื้ออื่นนะคะรอติดตามชมอีกเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลายิ้มเอาจักก่อนค่ะคันรายการเว้าไปนำ
ครับผม ครับผม
เว้าไปนำล่ำไปพร้อมมันจะม่วนมีแต่เว้าแล้ว
ครับ เดี๋ยวแฟน
บ่ล่ำมันบ่ม่วนพุ่นน่ะ
แฟนแฟนเพลงสิล่อ
แม่นแฟนเพลงสิว่าอยากฟังเพลงไหนขอเขามาได้
ครับขอเข้ามาเลยนะครับเด้อขอเข้ามาได้
เอาอดีตรักกุหลาบแดงอาจารย์เพิ่นสิว่ามื้ออื่นจักฟัง
ครับผม
มื้อนี้เพิ่นติดงานนะคะ อ่าเอาพูนห่อข้าวต้มจะนอนหลับเด้อแม่เด้อ
ส่วนส่วนเกินหัวใจได้ปะครับ
เอาส่วนเกินหัวใจบ่เยี่ยม
ครับ
มีอยู่บ่เศร้า
มีอยู่ครับ
เอามีก็จัดให้ลองเบิ่งบ่ได้ลองโดนแล้วนะคะ ส่วนเกินหัวใจ
มีที่หามฮักผัวเพิ่นส่วนเกินหัวใจครับนี่
อืม เอาส่วนเกินหัวใจละอย่าเฝ้าหามหักหามหักผัวเพิ่นอย่าเฝ้าเอา
ครับผม
<laughs> คือดังว่าจังซั่นยิ้ม เนาะ
ที่ดังกัน
ลำโพงคือไปจังซั่น
เดี๋ยวนะครับก็เป็นจังซั่น
เออเสกก่อนนั่นละดีเจไปจังซี่ละจัดเพลง <laughs> บ่แม่นปูเว้าเพลงนี้ติเยี่ยม <laughs> มันคือดังว่าคือหมู่ จังไรฟังลำลองนะคะเด้อลองตามฤดูกาล มื้อจังฟังอาจารย์สมจิตบัวทองพร้อมกับกลองยาวนะคะไปแห่นำกันแห่กฐินนะคะ บุญกฐินนะคะให้ว่ารวมกันได้นะคะ กฐินสามัคคีก็ว่าได้ค่ะหลายผู้หลายคน
เอาลอกเพลงใหม่บ้างนะครับเนาะ
เออเอาเพลงใหม่ซะเพลงนี้เพิ่นบ่มักเนาะ
หามหามฮักผัวเพิ่นลองเบิ่งเนาะ
ไหวมันได้บ่ละหามหักบ่
ก็เลย
เอาซะเอาสาวอุดรวอดปูแล้วมา
เดี๋ยวเป็นยังไงเนาะ
อ่าหลายผู้หลายคนเออในนางสาวการเงานะคะเฮ็ดบัญชีให้นะคะรายชื่อรายเสียงบ่ต้องตกใจถึงปู่เนี่ยนะคะปู่เพิ่นก็ นำพาให้ลูกหลานได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ การทำบุญบ่ต้องไปเรียอะไรไล่ไปนะคะ <laughs> บ่บ่ได้เรียนไล่นะคะ
ค่ะ
คือการทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจของเฮาเฮาอยากเฮ็ดเฮาอยากสร้างนะคะให้ว่าแม่ครูก็ ถือว่าเป็นสะพานบุญให้อีพ่ออีแม่นะคะที่เพิ่นบ่ได้มีโอกาสได้มาเพิ่นอยู่ต่างประเทศจังซี่ ต่างจังหวัดอยากมาร่วม ผู้ละคนก็ได้โชคได้มานำปู่นั่นเห็นบ่เพลงนี้เพิ่นได้เด้อซุมนั้นเพิ่นบ่เอา มามาฟ้อน
โอ้เพลงนั้นเพิ่นบ่เอาครับเพิ่นบ่เอา
เป็นแค่นั้นละ ยืนใจลอยเคยอาย เคยสัญญาปีกายมาวันไหวองค์เจ้าปู่องค์เจ้าปู่ สาธุเด้อ ปู่เอ๋ยปู่อยากให้เขาระบู มายืนให้บอกปู่เขา ให้อายขึ้นตะคง บ้านเก่าเมืองอุดร กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยดลนอใจอาย ผู้สิตาย ย้อนรอเจ้า สาวอุดรว่อนปัว เอาผู้ใดอยากลูกฟ้อนลูกเต้นกับฟ้อนได้เด้ออยู่ทางบ้านเด้อ กราบวิงวอนพ่อปู่ดลใจเขาที่หญิงคนนี้เต็มที่หัวใจสลาย เมื่ออายจากรับฟังนึกว่าทิ้งน้องไว้ตอนนี้ไอเป็นจังไรน้องนางไห้คิดฮอดคน ลืม อยากตามหาไอ้นั้นกลับมาอุดร
ครับผมเดี๋ยวหยิบบอกให้ครับ
มาหาอ่อนอ่อนปู่จ๋าดวงใจเขาทีผู้บ่อายไปใส่คือมิตรจีลีถ้าอายน้องหาอยู่นี่ขอพรวันเว้าอยู่นี่อุดรธานีอายนี่คง ลืม เห็นฟ้าครึ้มน้องบ้านนางซึมบนบานของปู่ขอให้เขาระบูขึ้นคงตามมา ลูกนี่ทาจนว่าใจเงาขอให้เขาขึ้นมาเองคือเขาบอกไปใส่แก้วที่ไม่น้องเอาก็คงว่าตาหูว่าคนกว่าเรานอนให้สุขเกินแต่กะจีให้หักสำคัญสิเป็นหัวเมียกันบ่ปล่อยล้างวางไว้ จำได้จำได้อีหลีเสาดอนธานีรอพี่กลับมาไอไปอยู่แดนไกลห่างตาเลยสาวบ้านนาเฝ้าคอยน้อยใจ หรือว่าอายมีคนเคียงคู่ที่ให้น้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวได้ผู้มาน้องคนคอยน้อยใจรออีกเมื่อไรไอจะกลับอุดร มาวัดตานบนบ้านองปูมาวัดตานบนบ้านองปูขอให้เขาเขาลูกขึ้นโคงกำลังลูกนี่ตั้งตาต่อระวันขอให้โดนบันดาลลูกมาวันวาย องค์ปู่เห็นใจลูกที่สาวอุดรธานีคนนี้อกกลมด้วยวันนี้ลูกหลงคารมผู้ใจปากหวานคนนั้นสัญญา มาค่อยทาขสิกลับขึ้นมาอ่อนเราเจ้าปูเหตุและผลพวงลำลูกว่านั่งน้องหักแกคนบ่แลให้อายตาวขึ้นมาคนบ่แลให้อายตาวขึ้นมาคู่ว่าคนค่อยหาจะได้มาวัดตาล ให้ตาวคืนอุดรเด้
เฮ้ย
อ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะบรรยากาศนะมื้อนี้คือเป็นมื้อร่วมบุญกฐิน ครับ เอฟ ซี นะครับมาฝากมาร่วมบุญกฐินเดี๋ยวนะ
ค่ะ สาวอุดรวอนปู่นะคะ เอาผู้ใดอยากฟังเพลงใดหรือว่าหมอลำก่อนใดขอเขามาได้เด้อทั้งยิ้มคนหลังดีเจยิ้มกับแตงโมนะคะมื้อนี้ตั้งกล้องไว้ค่ะเด้อมื้อนี้
ครับ
อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆอย่าเฝ้าเส้นนะคะ
ตั้ง ตั้งกล้องไว้รอ เอฟ ซี นะครับเด้อ
เออตั้ง